เสียงไอ้หมูป่านั่นแน่ๆมึงฆ่าลูกน้องกู มึงต้องตาย ผู้กองทมิฬคำรามออกมาด้วยดวงตาเขียวปัด มือข้างหนึ่งเอื้อมไปหยิบปืนเล็กยาวหกสิบหกมาถือเอาไว้ ต่อจากนั้นก็ดึงคันหลังลูกเลื่อน แล้วบรรจุกระสุนใส่ลงไปอย่างลูกหลีลูกลน อย่า อย่า ผู้กองอย่าออกไปนะจ๊ะ เสียงของมันน่ากลัวจังเลย ลูกสาวคนสวยของข้าหลวงเมืองการกล่าวปรามผู้กองทมิฬไม่ยอมให้ออกไปล่าสมิงเขา มือที่กอดแขนหัวหน้าชุดล่าหัวโจรเอารางวัลกระชับแน่นขึ้นกว่าเดิม เล่นเอาผู้กองยุทธต้องปลายหางตามองด้วยความไม่พอใจ ไม่มีใครในหมู่บ้านทุ่งหมาหอนปราบไอ้สมิงเขาได้ นายพรานและชาวบ้านที่เจอกับมันถ้าไม่โดนขวิดตายก็กลายเป็นบ้าแทบทุกคน ไอ้กระเลียงแดง ซึ่งนั่งจ้องดูใบหน้าของไอ้หลอ ซึ่งขณะนี้กลายเป็นหน้าของหมูป่าไปแล้วอย่างน่ามหัศจรรย์ พึมพำออกมาด้วยสีหน้าบาดบัน ถูกต้องเจ้านาย ไอ้สมิงเขาคือหมูป่าเจ้าพ่อ ไม่มีใครทำร้ายมันได้ มันมีเวทมนต์คาถาคุ้มกัน นายอย่าออกไปเลย หมอประจำหมู่บ้านทุ่งหมาหอนเอ่ยสอดขึ้นมา หน้าตาและอากัปกิริยาเท่าที่สังเกตเห็นมีความหวาดกลัวในอิทธิฤทธิ์ของหมูป่าที่ขวิดเจ้าหลอตายอย่างจับจิตจับใจ มันจะทนลูกปืนกูได้ก็ให้มันรู้ไป ถ้าผู้กองปอดแหกจะเฝ้าอยู่บ้านนี้ก็ได้ ในขณะที่คำรามออกมาด้วยความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของลูกปืน ผู้กองทมิฬก็หันไปพูดจาเหน็บแนมผู้กองยุทธด้วยสีหน้าเยาะเย้ย เล่นเอาคนสนิทของข้าหลวงเมืองการซึ่งเป็นคู่มั่นหมายของมะลุลีไกลๆต้องลุกพรวดขึ้นยืนด้วยสีหน้าโกรธจัด คนอย่างอัวไม่มีการปอดแหก ไป ในขณะที่คำราม ผู้กองยุทธเอื้อมมือไปขวาปืนเล็กยาวหกสิบหกจากข้างฝา แล้วเดินดุมๆนำหน้าผู้กองทมิฬออกจากบ้านไปอย่างชนิดไม่เหลียวหลัง นาย นายระวังตัวหน่อยนะจ๊ะ ไอ้สมิงเขามันดุมาก มันเคยขวิดพี่ พี่ เลไลลุกขึ้นวิ่งตามผู้กองยุทธไปติดๆและเมื่อทันเธอก็เอื้อมมือไปจับแขนคนสนิทท่านข้าหลวงเมืองการด้วยความลืมตัว ปากก็ละล่ำลักเตือนให้ผู้กองยุทธระวังตัว และสองสามประโยคสุดท้าย กุลาปาแห่งหมู่บ้านทุ่งหมาหอนก็เล่าถึงพฤติการตอนที่สมิงเขาขวิดไอ้ค่อมเพื่อนเล่นของเธอจนพิการ แต่พอนึกอะไรขึ้นมาได้ เลไลก็ต้องสะดุดคำพูดเอาไว้อย่างกระทันหัน ขอบใจมากที่เลไลเป็นห่วง เลไลมีน้ำใจกับฉัน ฉันจะไม่ลืมน้ำใจอันดีงามของเธอเลย ผู้กองยุทธพูดกะเลไล แต่หางตาชำเลืองดูคู่มั่นสาวแวบหนึ่ง ใบหน้าอันหล่อเหลา บังเกิดความไม่พึงพอใจ เมื่อมองเห็นมลุลีสนิทสนมกับผู้กองทมิฬผิดสังเกตไปจากวันธรรมดาธรรมดาอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ผู้กองทมิฬถือปืนเดินผ่านเลไล สายตาที่มีแววกระหายเลือดจ้องจับใบหน้ากุลาปาแห่งหมู่บ้านทุ่งหมาหอนจนหญิงสาวตะก้มหน้าหลบมองดูผืนด้วยสีหน้าหวาดหวั่น อย่านึกว่าความลับของเธอจะไม่มีใครรู้ สักวันหนึ่งฉันจะกระชากหน้ากากขุนโจรโม่งแดงให้ชาวบ้านรับรู้ และวันนั้นจะเป็นวันที่เธอช้ำใจที่สุดในชีวิต ผู้กองทมิฬกระซิบลอดไล่ฟันด้วยคำพูดที่เป็นปริศนากับเลไล เล่นเอากุลาปาแห่งหมู่บ้านทุ่งหมาหอนต้องเงยหน้าขึ้นมองตามร่างของหัวหน้าชุดล่าหัวโจรเอารางวัลด้วยความเคลือบแคลงใจ และอดที่จะสงนสนเท่ต่อคำพูดอันเป็นปริศนานั้นไม่ได้ และพอกลับขึ้นมานั่งบนชานบ้าน ก็ต้องงุนงงกับคำพูดที่เป็นปริศนาของไอ้กะเหลี่ยงแดง ซึ่งนั่งมองฝาจ้องตาแป๋วอยู่ก่อนแล้วขึ้นมาอีก ความรักมักจะล่องลอยมากับสายลม ครั้งแรกมันอาจจะหวานสดชื่นเหมือนกับน้ำค้างกลางหาว แต่บั้นปลายของมันอาจจะเต็มไปด้วยเลือดและน้ำตาก็ได้ เจ้าหมายความว่ายังไง ข้าไม่เข้าใจ เลไลเอ่ยปากถาม พลางทรุดตัวลงนั่งพิงผนัง ดวงตาที่ดำคลับเหมือนกระดินจ้องไอ้กระเลียงแดงอย่างไร้เดียงสา ข้าไม่ได้เจาะจงถึงเอง ข้าพูดถึงความรักของหนุ่มสาวทั่วๆไป ไอ้กระเลียงแดงพูดเลี่ยงๆ พร้อมกับหลบตาเหมือนกับมีพิรุธ ข้ารู้สึกจะคุ้นหน้าเจ้าเหลือเกิน เลไลพูดขึ้นมาอีก สายตาสำรวจดูรูปร่างหน้าตาของไอ้กระเหลียงแดงอย่างพินิจพิจารณา ข้าเกิดที่นี่ ข้ารู้จักทุกคนในหมู่บ้านทุ่งหมาหอน รู้จักแม้กระทั่งไอ้ค่อมเพื่อนเล่นของเอง คำตอบของไอ้กระเหลียงแดงทำให้เลไลต้องยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ริมฝีปากอันบางเฉียบเผยอพูดออกมาด้วยน้ำเสียงแจ่มใส ข้านึกแล้วว่าเจ้าต้องเป็นคนที่ข้าเคยเห็นหน้ามาก่อน ข้าขอถามสักนิด พวกนั้นเขามาที่นี่ทำไมกัน สองสามประโยคสุดท้ายกุลาปาแห่งหมู่บ้านทุ่งหมาหอน ย้อนถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น ล่าหัวโจรเอารางวัล ไอ้กระเลียงแดงเผลอตัวพูดออกไป ล่าหัวโจรเอารางวัล โจรอะไรที่ไหนกัน ในหมู่บ้านทุ่งหมาหอนไม่เคยมีโจรนี่จ๊ะ ถ้าเจ้าเป็นคนที่เกิดในหมู่บ้านนี้จริงๆเจ้าจะต้องรู้ กุลาปาแห่งหมู่บ้านทุ่งหมาหอนย้อนถามด้วยความเคลือบแคลงใจ ใช่ หมู่บ้านทุ่งหมาหอนไม่เคยมีโจร แต่ทางราชการสืบทราบมาว่าขุนโจรโม่งแดงมาหลบซ่อนอยู่ในหมู่บ้านนี้ พวกข้ากับผู้กองยุทธจึงถูกส่งมาล่าขุนโจรโม่งแดง ไอ้กะเลียงแดงคุยจ้อถึงแผนลับสุดยอดให้กุลาปาแห่งหมู่บ้านทุ่งหมาหอนฟังอย่างไม่ปิดบัง ขุนโจรโม่งแดงคือเทพเจ้าของหมู่บ้านทุ่งหมาหอน วันใดหมู่บ้านบังเกิดความข้าวยากหมากแพง ขุนโจรโม่งแดงจะนำสิ่งของมาแจกชาวบ้านที่เดือดร้อนครบถ้วนทุกครัวเรือน แม้แต่บ้านของข้าเองก็ยังเคยได้รับของแจก ทำไม ทำไมพวกเขาถึงต้องยกกำลังมาปราบขุนโจรโม่งแดง ขุนโจรโม่งแดงไปทำความเดือดร้อนอะไรให้ใคร ลีไลพูดแก้ต่างให้กับขุนโจรโม่งแดงด้วยใบหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาอย่างจริงใจ เรื่องนี้เอ็งต้องไปถามผู้กองยุทธดูเอง กะเหลียงแดงตอบด้วยน้ำเสียงห้วนๆอ้าว ทำไมต้องเกี่ยวถึงผู้กองยุทธด้วยล่ะ กุลาปาแห่งหมู่บ้านทุ่งหมาหอนย้อนถามด้วยความแปลกใจ ก็ผู้กองยุทธเขาชอบเอ็งไม่ใช่หรือ ไอ้กะเหลียงแดงตอบพร้อมกับยิ้มอย่างรู้ทัน บ้า เจ้าเอาอะไรมาพูด ผู้กองยุทธเป็นคู่มั่นลูกสาวข้าหลวงเมืองการ เรื่องอะไรเขาจะมาสนคนบ้านป่าอย่างข้า เลไลพูดเป็นเชิงปฏิเสธ แต่ดวงตาทั้งสองฉายแสงให้เห็นถึงความสุขของหัวใจสาวอย่างถนัดชัดแจ้ง ใครจะรู้เสน่ห์สาวบ้านป่าของหมู่บ้านทุ่งหมาหอนอาจจะเปลี่ยนจิตใจผู้กองขี้เตะหุ่นงามนั่นก็ได้ แต่ข้าสังหรณ์ใจยังไงพิกลพิกล กลัวว่าจะเกิดการชิงลักหักสวาทจนกระทั่งฆ่ากันตายเป็นเบื่อก็ได้ ประเดี๋ยวเถอะสองคนนั่นจะต้องโดนสมิงเขาไล่ขวิดวิ่งห่อแนบกลับมาแน่ๆหลังจากพูดเป็นในๆถึงผู้กองยุทธที่มีท่าทางผิดปกติเป็นพิเศษกับเลไลแล้ว ไอ้กะเหลียงแดงก็วิจารณ์ถึงการตามล่าสมิงเขาของบุคคลทั้งสองด้วยสีหน้าไม่สบายใจ เล่นเอากุหลาบป่าแห่งหมู่บ้านทุ่งหมาหอน ต้องหันไปชำเลืองดูตามแนวป่าทึบที่มองเห็นจากช่องหน้าต่างด้วยแววตาที่มาเกิดความเป็นห่วงขึ้นมาอย่างจับจิตจับใจ ในขณะที่ไอ้กะเหลียงแดงและกุหลาบบ้านป่าแห่งทุ่งหมาหอน กำลังนั่งคุยกันอยู่บนชานเรือน ผู้กองยุทธกับผู้กองทมิฬก็กำลังสะกดรอยตามรอยตีนของสมิงเขาไปอย่างกระชั้นชิด รอยตีนมันใหญ่ผิดหมูธรรมดามาก ผู้กองยุทธพูดพลางก้มลงดูรอยตีนของหมูป่าเจ้าของสมญานามสมิงเขา ซึ่งปรากฏอยู่บนผืนดินข้างๆต้นไม้ขนาดเขื่องด้วยความพินิจพิจารณา ดูรอยเขี้ยวที่ต้นไม้ เปลือกขาดเป็นทางแบบนั้นแสดงให้เห็นว่าเขี้ยวของมันจะต้องยาวผิดจากหมูป่าธรรมดาเอาอย่างมากๆผู้กองทมิฬซึ่งบังเอิญมองไปเห็นเปลือกต้นไม้ซึ่งขาดอยู่เป็นทางที่โคนต้นไม้ ก็สะกิดให้ผู้กองยุทธดูด้วยความตื่นเต้น บัดดลนั้นเองประสาทจมูกของผู้กองยุทธก็สัมผัสกับกลิ่นเหม็นสาบลอยวูบมาตามลมเข้าอย่างถนัดถนี ความผิดสังเกตทำให้นายทหารคนสนิทของข้าหลวงเมืองการผลุดลุกขึ้นยืน พร้อมกับทำจมูกฟุดฟิต อะไร ผู้กองทมิฬกระซิบถาม ปืนเล็กยาวแบบหกสิบหกถูกยกขึ้นประทับบาตามสัญชาตญาณ กลิ่นเหม็นสาบ สงสัยจะเป็นกลิ่นไอ้สมิงเขา ผู้กองยุทธพูดถึงกลิ่นเหม็นสาบ และก็ดูเหมือนว่ายังไม่ทันจะจบคำว่าสมิงเขาด้วยซ้ำไป ก่อหญ้าทางด้านขวามือก็ไหวอย่าเยือกร่างอ้วนพีสีดำแก้มเทาทะยานพรวดออกมา แรงปะทะของมันทำให้ต้นไม้เล็กๆลู่เป็นทาง เล่นเอาผู้กองทมิฬที่หันขวับไปเห็นเป็นคนแรกถึงกับอุทานออกมาด้วยความตกใจ สมิงเขา พร้อมๆกันนั้น นิ้วชี้ขวาที่อยู่ในโกงไกก็เหนี่ยวไกปืนเข้าหาตัวตามสัญชาตญาณ เป้าหมายก็คือส่วนหน้าสุดของหมูป่าที่กำลังทะยานแบกกอหญ้าออกมา มองเห็นเขี้ยวขาวโงงจากริมฝีปากนั้น แทนที่จะมีเสียงลูกกระสุนระเบิดดังสนั่นเหมือนกับทุกๆครั้ง กลับปรากฏว่ามีแต่เสียงเข็มแทงชนวนกระทบกระจานท้ายกระสุนดังแชะ อันแสดงให้เห็นว่ากระสุนนัดนั้นด้าน เล่นเอาผู้กองยุทธซึ่งเพิ่งจะได้สติต้องเหนี่ยวไกออกไปอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ ก็ปรากฏว่ากระสุนจากปืนของนายทหารคนสนิทของข้าหลวงเมืองการด้านเหมือนกับของผู้กองทมิฬไม่มีผิดเล่นเอาทั้งสองคนยืนตะลึงจ้องสายตามองดูสมิงเขาที่กำลังทะยานออกมาจากกอหญ้ามุ่งหน้าชาร์จเข้ามาเหมือนกับเป็นอัมพาตไปชั่วขณะ จบตอนที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ กลิ่นเหม็นสาบอย่างร้ายกาจของไอ้สมิงเขาที่โชยล่วงหน้าออกมาจากป่าทึบข้างๆทางฉุนกึก จนผู้กองยุทธกับผู้กองทมิฬแทบสำลัก และยิ่งมันทะยานพุ่งออกมาจนกระทั่งมองเห็นเขี้ยวโงงจากริมฝีปากทั้งสองข้างอย่างถนัดชัดเจนด้วยแล้ว ก็ดูเหมือนว่ากลิ่นสาบสางดังกล่าวจะฉุนกึกขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว และไอ้กลิ่นสาบอย่างร้ายกาจนี่เองที่ทำให้ผู้กองทมิฬได้สติสัมปชัญญะเป็นคนแรก พอสายตามองเห็นไอ้สมิงเขาวิ่งชาร์จเข้ามาจนจะถึงตัวผู้กองยุทธซึ่งยืนอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กับหมูป่าตัวมหึมานั้น หัวหน้าชุดล่าหัวโจรเอารางวัลก็แหกปากร้องตะโกนให้นายทหารคนสนิทของท่านข้าหลวงเมืองการรู้ตัว และในจังหวะเดียวกันเขาก็สปริงข้อเท้ากระโจนลอยตัวพุ่งเข้าชนแผ่นหลังผู้กองยุทธสุดแรงเกิด ระวัง หมูป่า และก็ดูเหมือนไม่ทันจะสิ้นเสียงคำว่าระวังเท่านั้น ศีรษะของผู้กองทมิฬก็ชนแผ่นหลังผู้กองยุทธเข้าอย่างถนัดถนี แรงปะทะทำให้ร่างทั้งสองกระเด็นไปนอนตะแคงอยู่ที่พื้นโดยมีร่างของหมูป่าซึ่งทะยานเข้าขวิดอย่างเอาเป็นเอาตายเฉี่ยวร่างเขาไปอย่างบุดหวิดเต็มที พอผิดจากร่างของผู้กองยุทธเจ้าหมูป่าร่างมหึมานั้นก็ขวิดโดนต้นไม้เขาอย่างเต็มเป่า เสียงเขี้ยวกระทบกับเปลือกไม้ขาดกระจุยเป็นทางอย่างน่าหวาดเสียว แรงปะทะทำให้เจ้าสมิงเขาซึ่งมีกลิ่นสาบสางฉุนกึกผิดกับหมูป่าทั่วไป ทะยานผลไปข้างหน้าอย่างเสียหลัก ถึงแม้จะโดนกระแทกล้มลงไปนอนแอ่งแมงอยู่ที่ผืนแต่ผู้กองยุทธก็ไม่ยอมปล่อยมือจากปืนเล็กยาวหกสิบหกอย่างง่ายๆพอได้สติสัมปชัญญะก็กระชากคันหลังลูกเลื่อนเอาลูกกระสุนปืนที่คานั้นออกทิ้ง แล้วต่อจากนั้นก็กระแทกคันหลังดึงกลับเข้าที่เดิมดึงเอาลูกกระสุนลูกใหม่เข้าไปในรังเพลิงอย่างรวดเร็วเหมือนกับสายฟ้าแลบ ระวัง มันวกกลับมาอีกแล้ว นายทหารคนสนิทของข้าหลวงเมืองการซึ่งตั้งหลักได้ก่อน ร้องตะโกนบอกผู้กองทมิฬเสียงหลงเมื่อมองเห็นไอ้สมิงเขาซึ่งวิ่งถลำเลยไปวกกลับหันมาแยกเขี้ยวคำรามทำท่าเหมือนกับจะชาร์จเข้ามาอีกครั้ง ผู้กองทมิฬซึ่งเพิ่งจะแยกแย่ยักยันขึ้นจากผืนกระโจนพรวดเข้าไปหลบอยู่หลังโคนต้นไม้โดยไม่คำนึงถึงปืนเล็กยาวแบบหกสิบหกที่ตนเองทำตกเอาไว้ที่ผืน และในขณะเดียวกันมือข้างหนึ่งของเขาก็ล้วงปืนพกออกมาจากซองหนังข้างเอวขึ้นมากระชับถืออยู่ในมือตามสัญชาตญาณในการป้องกันตัว เฮ้ย มันวิ่งมาแล้ว ระวัง เมื่อเห็นไอ้สมิงเขาหมูป่าตัวหลายที่ชาวบ้านทุ่งหมาหอนทุกคนให้สมญานามว่าหมูปีศาจวิ่งชาร์จเข้ามาอีกเป็นคำลบที่สอง ผู้กองทมิฬก็เป็นฝ่ายร้องตะโกนให้ผู้กองยุทธหลูตัว และพร้อมกันนั้นปืนพกในมือก็ถูกยกขึ้นเล็งไปยังร่างของหมูป่าเบื้องหน้า นิ้วชี้ขวาในโกงไกเหนี่ยวเข้าหาตัวเองด้วยความมั่นใจ แต่ก็ปรากฏว่ามีเพียงเสียงเข็มแทงชนวนสับท้ายกระสุนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีเสียงระเบิดเหมือนกับทุกๆครั้ง เล่นเอาผู้กองทมิฬใจหายบ้า เส้นผมลุกชันด้วยความอัศจรรย์ใจเมื่อความรู้สึกบอกกับตัวเองว่าไอ้หมูป่าตัวนั้นหนังเหนียวจริงๆตามคำเล่าลือของชาวบ้านไม่มีผิด แม้กระทั่งผู้กองยุทธเองก็เช่นกัน พอสายตามองเห็นร่างของหมูป่าวิ่งชาร์จเข้ามาเท่านั้น ปืนเล็กยาวหกสิบหกก็ถูกยกขึ้นประทับบา ปลายกระบอกปืนลดลงไปยังเป้าหมาย นิ้วชี้ขวาเหนี่ยวไกปืนเข้าหาตัวเองด้วยสติสัมปชัญญะอันมั่นคง ปรากฏว่ากระสุนมันก็ด้านเหมือนกับสามนัดแรกไม่มีผิด เล่นเอาผู้กองยุทธซึ่งขณะนี้กระโจนหลบสมิงเขาได้อย่างบุดหวิดเต็มทีถึงก็ร้องโวยวายออกมาอย่างขวัญหนีดีฟอ ยิงมันไม่เข้ามัน มันเป็นหมูป่าปีศาจจริงๆหนี หนีแล้ว ในขณะที่ร้องตะโกนออกมา นายทหารคนสนิทของข้าหลวงเมืองการก็วิ่งห่อออกจากบริเวณดังกล่าวอย่างไม่คิดชีวิต เล่นเอาผู้กองทมิฬซึ่งขณะนี้กำลังใจลดลงไปกว่าครึ่งต้องกระโจนพรวดตามไปติดๆอย่างหมดความยับยั้งชั่งใจ ยี่สิบนาทีต่อมา ทั้งสองก็วิ่งมานั่งหอบแฮกๆอยู่บนนอกชานบ้านเลไล ในสภาพที่เสื้อผ้าโดนน้ำเกี่ยวขาดลุ่งลิ่งไปหมดทั้งตัว และโดยเฉพาะแขนและหน้าตามีเลือดออกซิบๆปวดแสบปวดร้อนไปหมดทั้งตัว ข้าบอกแล้วว่าสมิงเขาคือหมูป่าเจ้าพ่อ ไม่มีใครแตะต้องมันได้ มันมีเวทมนต์คาถาคุ้มกัน นายคงจะวิ่งหนีมันมาแล้วใช่ไหม หมอประจำหมู่บ้านทุ่งหมาหอน เมื่อเห็นผู้กองทมิฬและผู้กองยุทธ วิ่งกลับมาในสภาพเสื้อผ้าขาดลุ่งลิ่งไปหมดทั้งตัว ก็เอ่ยถามขึ้นเหมือนกับจะเดาเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้อย่างทะลุปลุโปร่ง ยิง วะยิงมันไม่เข้า ยิงตั้งสี่นัด กระสุนด้านหมดทั้งสี่นัด มันเป็นหมูป่าเจ้าพ่อจริงๆผู้กองยุทธละล่ำละลักออกมาฟังแทบไม่เป็นภาษาคน อากับกิริยาเท่าที่แสดงออกมีความหวาดหวั่นในตัวสมิงเขายังจับจิตจับใจ เป็นที่น่าสังเกตว่า ผู้กองทมิฬกลับนั่งนิ่งเฉย สายตาทั้งคู่จ้องจับดวงหน้าเลไล ซึ่งขณะนี้กุดีกุจอเข้าไปทำความสะอาดเสื้อผ้าอันมอมแมมของผู้กองยุทธด้วยความเป็นห่วงอย่างชนิดแทบไม่กระพริบ มะลุลี ลูกสาวคนสวยของท่านข้าหลวงเมืองการก็ผวาเข้ามาจับแขนผู้กองทมิฬแน่น ดวงตาอันดำคลับปรากฏแววตื่นตระหนกอย่างสังเกตเห็นได้ชัด ผมไม่เป็นไร เป็นห่วงคู่มั่นของคุณดีกว่า ผู้กองทมิฬพูดเปรยๆเหมือนกับจะให้ทุกคนในห้องได้ยิน แต่แทนที่มะลุลีจะรู้สึกเธอกลับชายหางตาไปที่ผู้กองยุทธแวบหนึ่ง แล้วต่อจากนั้นก็พูดเหน็บคู่มั่นตัวเองออกมาดังๆผู้กองยุทธเขามีกุหลาบบ้านป่าคอยเอาอกเอาใจเป็นพิเศษอยู่แล้ว อย่าไปสนใจเขาเลยจ้ะ คนเขากำลังมีความสุขกัน ถึงแม้จะเป็นคำพูดที่เป็นปริศนาแต่หนุ่มสาวทั้งสองคู่ต่างก็พอที่จะทราบความหมายซึ่งลับลมคมในดังกล่าวนั้นอยู่เต็มหัวใจแล้ว วิธีเดียวที่ทำได้ในขณะนั้นก็คือหยุดการต่อถ้อยต่อคำเป็นปิดถิง นายจะปล่อยศพเจ้าหลอเอาไว้แบบนี้ไม่ได้อย่างเด็ดขาด ในที่สุด หมอประจำหมู่บ้านทุ่งหมาหอนก็เป็นคนเบนเรื่องการสนทนาเข้าไปหาเรื่องการตายของเจ้าหลอเสียเอง มันก็เลยทำให้ทั้งหมดต้องเลี้ยวขับไปมองใบหน้าอันพิกลพิการของเจ้าหลอเหมือนกันนัดกันเอาไว้ ประเดี๋ยวเราจะฝังมันที่ป่าช้า ผู้กองยุทธเอ่ยตัดบทขึ้นมาอย่างรวบลัด ศพที่โดนสมิงเขาขวิดตายชาวบ้านไม่ยอมให้ฝังอย่างเด็ดขาด ไอ้กระเหลี่ยงแดงซึ่งนั่งเงียบอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ได้เอ่ยปากถามอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวพูดเปรยๆออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง ไอ้ห่าทำไมมันต้องมีพิธีรีตรองยุ่งยากแบบนี้วะ คนตายฝังมันก็สิ้นเรื่องสิ้นราว ทำไมชาวบ้านต้องไม่ยอมให้ฝังศพด้วย วะไม่เข้าใจ ผู้กองยุทธเอ่ยสอดขึ้นมาด้วยท่าทางฉุนๆข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าผู้กองไม่เชื่อจะลองของดูก็ได้ ถ้าปล่อยศพไอ้หลอเอาไว้โดยไม่ยอมเผาจนกระทั่งตะวันตกดิน ไอ้หลอ ไอ้หลอจะ สองสามประโยคสุดท้ายไอ้กระเหลี่ยงแดงชะงักคำพูดเอาไว้อย่างกระทันหัน ดวงหน้าหันซ้ายหันขวาล็อกเล็ก อากับกิริยาเท่าที่แสดงออกเหมือนกับจะเกิดความกลิ่งเกรงอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาอย่างกระทันหัน ไอ้หลอ ไอ้หลอจะเป็นอะไรก็ในเมื่อมันตายโหงไปแล้ว ผู้กองยุทธโพล่งขึ้นมาด้วยท่าทางฉุนจัด ไอ้หลอจะกลายร่างเป็นหมูป่าอีกตัวสิครับนาย หมอประจำหมู่บ้านทุ่งหมาหอนสอดขึ้นมาด้วยสีหน้าแย้งๆ เล่นเอาทุกคนที่นั่งอยู่บนนอกชานบ้านของลีไลต้องเหลียวไปมองใบหน้าของไอ้หลอซึ่งกลายเป็นใบหน้าของหมูป่ามีเขี้ยวโงเหมือนกันนัดกันเอาไว้ ความคิดที่เกิดขึ้นภายในสมองในขณะนั้นต่างๆนานากันสุดที่จะเดาออก แต่แล้วอึดใจต่อมา ผู้กองทมิฬก็ระเบิดหัวเราะออกมาดังๆ ปากก็พูดอย่างไม่ยีละอะไรทั้งสิ้น กูไม่เชื่อ มึงไอ้กระเลียงแดง ไปหาที่เปลี่ยวขุดหลุมฝังศพไอ้หลอเดี๋ยวนี้ เอาสิวะ กูจะนั่งเฝ้าหลุมศพมันเองจนกระทั่งตะวันตกดิน ไอ้หลอจะกลายเป็นหมูป่าก็ให้มันรู้ไป ไอ้กระเหลี่ยงแดงเงยหน้าขึ้นสบตาผู้กองทมิฬอย่างหวาดหวาด แต่หัวหน้าชุดล่าหัวโจรเอารางวัลไม่สนใจมือข้างหนึ่งกระชากปืนลูกโม่ออกจากซองพก แล้วง้างนกขึ้นดังคลิก เล่นเอาไอ้กระเหลี่ยงแดงต้องลุกขึ้นไปขอจอบจากกุหลาบบ้านป่าแห่งหมู่บ้านทุ่งหมาหอนด้วยความจำใจ พอไอ้กระเหลี่ยงแดงขุดหลุมเสร็จก็ขึ้นมาช่วยหมอประจำหมู่บ้านแบกศพไอ้หลอไปฝังด้วยสีหน้าหวาดหวั่น และพอกลบดินเรียบร้อยผู้กองทมิฬก็นั่งลงไปบนปากหลุมอย่างไม่เกรงเกรงคำเล่าลือใดๆทั้งสิ้น ปากก็พูดออกมาอย่างยะโส อีกชั่วโมงตะวันจะตกดิน ใครขี้ขลาดขอเชิญกลับไปได้ อ้วจะขอดูไอ้หลอกลายเป็นหมูป่าให้ธนตาสักครั้ง จบตอนที่ยี่สิบสองแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ